สวัสดีครับพบกับแจ้ร้อยเมตรนะครับผมวันนี้เรามาที่วัดบางพลีใหญ่ในนะครับวัดหลวงพ่อโตนะครับผม อ่ะเดี๋ยวนี้เรามาวันนี้เรามากราบพระกันครับผม นะ มีกราบพระขอพรครับมาไหว้พระหลวงพ่อโตนะครับผม ครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆครับพี่น้องครับผม นี่ มีกราบพระด้านนอกนะครับผม กราบพระด้านนอกแต่วันนี้วันธรรมดาก็คนคนก็ สบายสบายครับผมไม่แออัดครับ ก็มีสองสองด้านนะครับ ครับ มีสองฝั่งนะเพื่อนๆ พี่ๆน้องครับ อันนี้ยังเช้าเช้าอยู่พระยังทำวัดอยู่ครับ ก็ยังเดี๋ยวยังไม่มีคนเท่าไหร่ กำลัง ทำวัดเช้านะครับ มี มีพระพุทธรูปเยอะมากเลยครับพี่น้องครับผม
นิมังโบติกายัง ยาติ จัมมุกโรตาตุมตัง โนนิวะมังโบ ยังโกจัมมุกโร ตา
นี่หลวงพ่อทันใจนะครับ
ยังภวัตมานา
ไปกราบขอพรได้นะครับ พี่น้องครับ นี่มีเครื่อง
ภ นา
มีเครื่องบูชานะครับผม
มา เอ
เครื่องบูชา อืมเครื่องบูชาหมอ หมอชีวกนะครับ
ระมาทะเล
โกมารพัฒน์
เอ ราชมะ นวกาจมิ
ปิดทองหลวงพ่อทันใจกันครับ
บุริสธรรมสารติสา โตภะคะวา เดเนโกวะการิโกวะ ภาวนายโย
วัตถุมงคลนะพี่น้องครับ
ทักขิ กรณิโย นุตต
นี่ครับผม
เดตังโลกัส ภา วุสา
วัตถุมงคลบูชาได้นะครับ สถานที่บูชา
โมเตโต ตา ยะทวนา
คนก็เริ่มมาแล้วครับผม อ่า
นะโม ตัส สัจยมา
ครับผม
สวังวิจโย รังเกสีเท
อ่า หล่อเทียนหล่อเทียนครับ
ทานา นังสังวะ โอเต ยา ภุมา
พุทธรูปเยอะหมดเลยครับ เยอะมากเลยพี่น้องครับผม อันนี้ด้านหลังนะครับผม นี่ครับนี่ครับมาแก้บนครับผมไข่เท่าไหร่ครับเนี่ย
เก้าร้อยเก้าสิบเก้าฟอง
อ๋อ เก้าร้อยเก้าสิบเก้าฟองนะครับพี่น้องครับผม ทำบุญกระดิ่งทองก็มีนะ พี่น้องครับนี่เขียนชื่อ เขียนชื่อนะครับกระดิ่ง ให้ดังกังวานก้องไกลให้พี่น้อง นี่ นะ แขวนไว้แถวนี้พี่น้อง อ่า หลังจากทำวัดเสร็จนะครับพระท่าน ได้ออกจาก ที่ทำวัดนะครับ เขาเรียกอะไรโบสถ์ออกจากโบสถ์ครับ อ่า นี่ประมาณเวลาเวลาประมาณเก้าโมงครับ พี่น้องครับเราไปปิดทองนะครับทองหลวงพ่อโตกัน นี่นะ เพื่อนๆพี่พี่น้อง ต้องตะปีนบันไดขึ้นบันไดหน่อยนะ นี่ครับบันได บันไดขึ้นไป ปิดทองกราบไหว้ข้างบนนะครับผม บริเวณ โดยรอบ อ่าบรรยากาศในโบสถ์นะครับ นี่คนก็เริ่มมาวันนี้เก้าโมงกว่าๆนะวันธรรมดาครับก็ไม่ไม่ไม่ ไม่วุ่นวายเท่าไหร่ครับหมายถึงว่าไม่คนไม่แออัด แต่วันหยุดเสาร์อาทิตย์จะเยอะหน่อยนะพี่น้องครับผม แบบปิดทองกันพี่น้อง
เออกูยาว เออ เออเออ เออ
อ่าครับพี่น้องครับถ้ามีโอกาสก็มาแวะนะครับผมมาแวะไหว้วัดหลวงพ่อโตนะครับหลวงพ่อโต วัดใหญ่ วัดใหญ่นะครับวัดใหญ่ในนะครับบางพลี วัดบางพลีใหญ่ในประมาณนี้ครับชื่อ วัดหลวงพ่อโตนะครับผมบางพลีนะครับมากราบมาไหว้กันนะครับผม วันนี้ผมมาวันวันจันทร์ครับก็ คนก็ มาเรื่อยๆครับไม่แออัดครับถ้าวันหยุดอาจจะเยอะหน่อยเพราะว่าคนเขาหยุดจากงานจากอะไรเขาก็มาครับผมนะ ไงก็ฝากกดติดตามนะครับแจ้ร้อยเมตรครับผมกดติดตามกดแชร์ให้ด้วยนะครับผม ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยด้วยนะครับผมครับครับสวัสดีครับ